สิบบาท ครับ ไทยเซ่เลยครับ อืม
ผักอะไรเยอะแยะขนาดนี้
มัดละสิบบาทสิบบาท
บาทสิบบาทไพเซ
อืม
โอ้
ครับนี่ก็มาล้างสลัดครับ สลัดที่ติดดินจังซี่ครับ ก็เอาน้ำฉีดน้ำทรายเหรอ ติดดินฮะดินหดน้ำมันดินมันเปียกครับมันมันก็ติด ก็เอาบ่ออกครับ ฉีดน้ำสะอาด แป๊บเดียวกันแล้วครับ นี่ก็มาเรียกครับตอนนี้ก็จะไปขายผักอีกครับ
ใส่ข้างหน้ารถกวางตุ้ง เงินผัก ต้นหอม ผักชี ใส่มือดีหว่า หมดแล้ว เอาอีกบอกมันหนึ่ง
เอา
ตักเลย
หลัดเลยครับนี่ สิบบาท ครับ ไทยเซ่เลยครับ ใหญ่ปานนี้บ่ซื้อจักสิเฮ็ดจังได๋ล่ะครับ
ไม่ซื้อก็บ่ซื้อเหรอ
คนก็มาเห็นมันใหญ่ให้กับห้องไฟซ้ำโอ้ตาย ที่ใหญ่ครับสิกินจะได้เมิดครับว่ะ เนี่ยใส่สลัดไปก็เต็มเลย <laughs> โอ้ เป็นจังได๋ล่ะสิ ผักผักผักครับ ตอนนี้ก็สิออกไปขายผักนี่แหละครับ ว่าสิขายง่ายบ่มื้อนี้ก็ช่วยเติมล่ะครับ
นี่ก็สิบบาทคือกัน
หมด
โอ้ยจะสิกินหมด
ทุก ทุกอย่างสิบบาท
จะสิกินหมด
อู้
เออ
ผักอะไรเยอะแยะขนาดนี้
มัดละสิบบาทสิบบาท
บาทสิบบาทไพเซ
อืม
โอ้ เฮ้ยจะปลูกเตะ
ครับคนเด้อ
ง่ามมาแถะ
กูอยู่ในบ่อใหญ่นาเฮือนนะ
อี
ฮะ
ทางเฮือนนะ
หลังบ้านนั่นแหละในสวน
มันมีผสมนะมีแต่แบบนี้แม่นบ่
มีอีหยังเนี่ยอ่าอย่าง
นี่แบบนี้ผสมแหมมีบ่
บ่
บ่มีแมันบ่
เป็นมัดมันมันเลย
เฮ็ดมัดไผมัดมันเลยแม่นบ่
นี่นี่ เอาดอกมันเนี่ยมึง
ต้นใหญ่
ปลอดสารพิษบ่นี่
เอาอันถือไว้แน่
ปลอดแน่นอนเลย นี่บ่มีหยังรบกวนนะ
อันนี้จะบาทนี่
มันแหลงวะบ่มีนี่
คือการสิบบาท โอ้เฮ้ยเมื่อไหร่ใส่ถุงบ่
บ่เอาไปใส่ถุงปุ๋ยนั่นโอ้ใส่อันนั้น
มาถือไปให้กระดอกวะ
ใส่ตู้เย็นเลย
นี่สิไปขายนี่
มีตู้ล้างอ่านี่ใส่
แม่เอาต้นหอมนะว่าแม่
ปล่อยมันเอาอย่างนี้ สองอันแล้ว
โอ้เนี่ยเอา ใจเงิน สามสิบบาท
สามสิบบาท
โอเค เออ ว่าไปซะนี่
ติดมวยอ่ะ
ฮะ
เริ่มเจออัดเจอ
หอมกับสิบบาทกันบ่ไง
เออ คือกันหมดนะ มีแต่สิบบาททั้งหมดเลย
เอาสองอย่าง
สี่สิบ
เอาเงินไปให้ กินเนี่ยเอามาให้มันจืด
มีผักชีจีนชีลาวสลัดก็มีหอมก็มี
อันตะบะ
นั่นน่ะสิบบาท หอม
โอ้ยงาม เขาตัดอันนี้ก็มี
อืม
เอ้ยป่นปลาทูเจียวกันมื้อแลง
เออ
เดี๋ยวไปเอาเงินให้เพิ่นก่อน
อืม
แจกกันคนละก ฉันเอาสองอยู่ฉันสิคั่นชมกิน
คนละกำ
จะเอาปากกาหนาผัด
ผัดผัดผัดกรอบดีไหม
หืม พักกันหน้ากันงามอยู่
ข้างหน้าเอาไฟผัดหมูเออ
ขนาดเราสิบบาทไปสี่
ผ่ายายยัดใส่ถุงยางถั่ว
ไปสี่สิบบาท
มัน มันยัดใส่ถุงยางอ่ะเลี้ยวมือยาย
วันนี้กวางตุ้งอีก
เออกวางตุ้ง
เอาโหลดกองตุยหลาไปหนึ่งสตา
อืม กวางตุ้งมาทันหมด
เห็นหมูน้อยๆน่ะเราไปพัดหาที่พัดใส่ไข่กระเทียมสตา
เออ ผัดใส่ไข่ที่มักกินผัก
จากมัด
สี่
สี่มัด สี่สิบ
โอ้ยเนี่ยผักถือแม่ดอกมาพอสิอยู่บ้านเนาะ
เออ
เออ เพิ่น
ได้ค่ะลองไปหน่อย
เพิ่นให้ซื้อไปจ้ำเด้อไปขาย
แล้วตามนี่
อืม ฮะ หมูมีแล้วอ่ะกวางตุ้งนั่นเอาแต่ขนาด
เออ
เอาผักก็ได้เฮ็ดขาย
ที่ไปเฮ็ดหลานนายลูกสาวกิน
เฮ็ดขายเขาก็ลงเฟซลงไลน์เขาก็เมื่อละสองสามร้อยพอเนาะ
ไหน
นี่แล้ว
ลงเฟซลงไลน์นะ
เขาลงไม่หยังล่ะ YouTube เขาบ่หยังกับบ่มีเรา
แม่นบ่
เออ
เฮ็ดไปลูก
เยอะอ้าวสองมัดบ่
เออก็นี่ได้หอมเอาไป มาจากบาทอ่ะ
มัดสิบบาทพอดี
หอมแล้วนะ
ทั้งหมดเนี่ยทุกอย่าง
จังหวะ
ยางกับสิบบาท
เอากวางตุ้งไปหยังน้อยแต่มันมันงามหลายนี่
เนี่ยบางรถเก็บอันนี้ โอ้ยมาขายหมองเดียวหมดเลย
เอากวางตุ้งนะแม่งามหลายนะแม่นี่แม่ก้ามักไงนี่แม่กวางตุ้ง
ฮะ อันอันเอาน้ำเพิ่นบ่ทันได้เบิดอยู่
นี่
ก็ได้
<laughs> อยู่ใต้ตู้เย็น
ก็ย่างคือกันในตู้
อีมาเรียมาหายายอัน
เออ
มันยาวเนาะกวางตุ้งมันน่ะขาแขนเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้มันแหนงมัน
อันนี้เอา
มันคะแนน
เออนี่แหนงมันแหละที่เอาน้ำเพิ่นมือนั่น
อันนี้ตัดขันใส่ปุ๋ยมันก็บ่ต้อง
ยังอยู่
เออเออ
ปลูกใหม่ เขาตัดบ่ได้ปลูกใหม่ได้หล่ะ คือการเอง
เออ นี่แล้วนี่นี่ติดติดติดดอนตัวนี้
อืมคะแนนมัน
อืม
ก็ยังว่าอีมาลีเพนเอามาให้ซ้ำสองกำนี่แหละ
สลัด
เอามาให้ไม่ยายหยังหลายเถอะลูกหลานเพิ่นเอามาคนเฒ่าเก็บไปหยังหายายเว้าวะ
อืม
อีจิ๋มก็เอามาก็มาสามกำบ่ยายไอ้ไม่ยายเอาไปโหลดเราว่าใจสั่นเนาะ ไม่ยายก็กินบ่เบิดแม่อาทิตย์หน้าพอดีได้กินซอยกันยังว่า